สวัสดีครับผม เจอกันตอนเช้าๆ ครับ โอ้ย อากาศก็เย็นๆ ครับ บรรยากาศหนาวๆ แดดอ่อนๆ ครับผม มาเบิ่งของงามๆ ก่อนจะเข้าห้องครับ <coughs> โอ้ย เป็นต้นขึ้นฉ่ายครับ อีกบ่ดนก็คงสิได้เก็บแล้วครับ หนาตึบนะครับ ตอนนี้ก็เปิดทำการตามปกตินะครับ มีผู้ป่วย ผู้ที่จะมารักษา ก็สนใจครับผม สนใจนะครับ เดินดูตั้งแต่นานแล้วนะครับ เดินดูตั้งแต่นานแล้ว ผมจะได้เป็นคิวแรกแล้วครับ สวยนะครับ กำลัง ภาษาบ้านเฮากำลังพอกินนะครับ ส่ำนี้ เดี๋ยวคงจะเก็บนะครับ คงจะเก็บออกนะครับ รุ่นที่จะพอเก็บได้ก็เหลือไม่เยอะครับ นี่ แค่นี้นะครับ ไม่เยอะครับผม ไม่เยอะ ผู้ป่วยคนเก่าก็มีมานะครับ มาถึงตอนตี 2 ครับผม มาถึงตอนตี 2 ตะลูโบ มาเบิ่งบรรยากาศภายในนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับ แวะเวียนเข้ามานะครับ กำลังประโคมน้ำแข็งกันอยู่นะครับ กำลังประโคมน้ำแข็งกันอยู่ครับผม ทั้งคนเก่าคนใหม่ครับ คนใหม่ก็มา คนเก่าก็มาครับผม คนนี้ก็จะอยู่ระหว่างการประโคมน้ำแข็งนะครับ ก็จะนอนเงียบครับ รีแลกซ์ไปในตัวนะครับ ถือโอกาสรีแลกซ์ไปในตัวครับผม นวดเสร็จแล้วก็มาประโคมน้ำแข็งนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องนะครับ ภายในห้องพักนะครับ หรือว่าโฮมลอด โฮมสเตย์ครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะปล่อยให้พักผ่อนนะครับ จะไม่รบกวนครับผม